อยู่กับผมมาสเตอร์เข็มเกมเมอร์และแขกรับเชิญอีกหนึ่งคน
เลเซอร์กันเกมเมอร์ครับ
วันนี้เรามาอยู่ในเกม Terraria ครับ วันนี้ผมจะขอยืมเซิร์ฟของคุณมาร์ท
อ่า เพื่อนในการ
ใช้เพื่อในการตีบอสครับ
อ่า
เอ่อวันนี้เราจะมาตีบอส
หนอนเหล็ก
หนอนเหล็กกับ
worm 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 เลยไม่รู้หนอนเหล็ก
หนอนเหล็ก
ลูกกระตา กระดูก
กระดูกครับ
อ่า สามตัวเลยไหม
ไปครับ
คลิปนี้จัดสามเลยอะตัวเดียวพอเปล่า
ตัวเดียวก็ได้ครับแล้วแต่ เพราะแร่ของคุณไม่ใช่แร่ของผมครับ ผมแค่มาใช้โห
<laughs> มา มาอยู่อาศัย
ในของที่ผมมีเยอะขนาดนี้เพราะเขาครับ
บ้านบ้านผมเล็กๆครับ หลังเล็กๆ
หลังเล็กๆครับ แต่แม่งโคตรใหญ่เลยครับ
<laughs> นี่ครับ ฝาแฝดฝาแฝด
ไปครับ
มองหน้ากันนะอ๋อ
ไปดูครับ
มืดยัง
กำลังใกล้มืดแล้วครับ
กำลังใกล้หมดแล้วฆ่ากระต่ายเป็นงานเปิดพิธี <laughs> โอเค ที่ขุดนี่ก็เป็นที่ขุดเล็กนะครับ เปอร์เซ็นต์สองร้อย pickaxe
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขุดลงไปดู
power
ปูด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 
เป็นอะไรที่โคตรเร็วเลยครับ ดูดูมันขุดลงไปนะครับ อ่า ขุดแล้วก็ไม่ปิดรูด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวบอสมาโดน โดนทับตาย นี่ก็คือ Life Food นะครับ เป็นเขาว่าอะไร เอ้ย Hard Defense หนึ่งอะที่เกาะอะไรเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งลงถ้ำมา นี่คือแร่สีเขียว แร่สีเขียวสามารถขุดได้จากที่ขุดอันนี้นะครับ ซึ่งมันต้องคล้ายๆ pickaxe ต้อง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ ความแรงหรือเรียกว่าอะไร ไม่รู้ลืม อ้าวแล้วใครตั้งไว้ เข็มตั้งไว้มั่วแล้ว ไม่ต้องตั้งไว้เข็มโคตรลกเลย
เดี๋ยวเราจะทำลายทิ้งเออเปิด พี วี พี ดีครับ
ยังครับยังยังยังไปเอาบอสก่อน จะเรียกบอสแต่ลืมบอส
เดี๋ยวผมซุกอยู่ในบ้านก่อน กลัว
เฮ้ยมีมีหนอนเว้ย
ไปไปไปจัดเร็วจัดก่อน
หนอนตัวเบลเลอร์เลย โอเค ได้ได้
ลูกตานะครับ
เอาลูกตา
ไม่เอาลูกตา
อันเนี้ยเอาเอา worm ก่อน worm เสร็จก็ลูกตา ไล่ไปตามลำดับ เอ่อ
ไปเลยครับ
ลูกตา
วันนี้เราจะตีคืนเดียวสามตัวครับ
ลูกตา เอาเหรอ
ครับ
เขาว่ามันจะต้องไปติดไอ้ที่นี่ไอ้อะไรติดมา เอาหนอนก็เลย เราต้องออกมาห่างๆ เอ็น พี ซี หน่อย ยังเรียกไม่ได้เข็ม
ฮะ
ยังเรียกไม่ได้
ทำไม
ยังไม่ถึงเวลา
นี่กี่โมงแล้ว จะเจาะกูอ่ะไม่เชื่อ
ยิง ปิ้ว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 เข็มดาบเข็ม damage เท่าไหร่เข้าเก้าสิบเจ็ดหนึ่งร้อยเลยเหรอ
ร้อยหนึ่ง
แรงนักวะทำไมดาบนายแรงจัง
เปิด พี วี พี หน่อย เฮ้ย มืดพอดี มืดพอดีเข้าบ้านก่อน
ยัง
มา มาบ้านก่อน
ทำไม
เฮ้ยนะ จัดอันนี้มา
แป๊บหนึ่งค้าง
ลบก่อน
เข็มช่วยด้วยโอเค
เยอะ เยอะ เยอะเยอะเกิน
โอเค
เยอะ
ล้อมืดนะครับเอากระตุกของผมกระตุกเมื่อกี้ อัดหลายรอบแล้วอัดแล้วก็หลุดครับ
มีแขก มีแขกไม่ได้รับเชิญมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะหวดให้ดู มือแล้วมัด
โอเค
เอาได้ เอาได้
ไปแล้ว
มันน่าสลัวอยู่
แล้วคุณจะติดดินเล่นทำไมนะครับ เข็มติดดินไว้ทำไม
เออ ติดดินไว้ก่อน
ไม่ต้องติด
หยุดติดแล้ว
ไม่ต้องติด
กดบอสกดบอสสิครับ
อย่าเพิ่งเคลียร์ดินก่อน โอเค พอมาแล้วจ้า
ไม่
ยืนเฉยๆก็ได้เข็ม บอสตอนนี้ไม่ค่อยแรงอ่ะแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ กระโดดเข้าไปเลย
เอ้ย
ตายจ้าเอาอีกตัวหนึ่งลูกตาคู่
ปืนก่อนเลย
บอสตัวนี้เขาว่าโหดกว่า skeleton นะ
มาแล้ว มาแล้วครับ
เอาเอานี่ก่อนเอาเอาลูกตาพ่นพิษก่อน
อุ้ย มานี่ มานี่ มานี่
สู้ลำบากว่ะ
มานี่มา มามาที่บ้าน เอาหลักมาที่บ้าน
โอเคโอเค ในบ้านเดี๋ยว เอ็น พี ซี ก็ตายหรอก
ไม่ เออ เรียก มาอยู่ในบ้านนอน ออกไป ทะลวง ทะลวงไส้ รอยิง
มันไม่เข้ามา
กูไปเอง
เดี๋ยวออกไปเองเออเอ้ยปล่อยยืนเฉยๆเข็มยืนเฉยๆเออสับสับหัวเดียวก่อนสับหัวเดียวสับหัวเดียวสับหัวเดียวเอาปืนเหรอเอาปืนเหรอ
เฮ้ย
แล้วมันเปลี่ยนหัวสองอันเลยเข็ม
เอ้ย ลูกตาติด ลูกตาติดอยู่ไง
ออกมาจากรูดิอันนี้ very fast speed นะครับกระสุนไม่ใช่กระสุนความเร็วในการลั่นเออโอเคสองหัวเละหมดจ้านี่ไอ้อันนี้แขกไม่ได้รับเชิญมันมัน
เรา
drop แล้วอะดวงไฟ
อีกทีแล้ว บอยตวง สเกลิตัน
เออเอ้ยได้ไอ้นี่มาของใหม่ skeleton จ้า
อ๋อผมก็ได้โอ้โห
ชุบชุบชุบ หืมได้ที่เรียก
เรียกอะไร
เข็มเคลียร์เคลียร์ผี
ไหน
รอบๆเรา ทิ้งของก่อนทิ้งของ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นโอเค มาแล้วนะ
ดาบดาบ บินบินสู้
บินสู้บินสู้
ไปแล้วหนึ่งแขน
ไปนะก็
กำลังจะไปเนี่ยเมื่อกำลังจะไปเนี่ยไปแล้วไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง
อีกหนึ่ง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 เนี่ยเออแตกละ
ปืน
โอ้เจ็บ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  เหลือหัวแล้วหัวเหลือหัวเหลือหัว
ดูยืนยิงเลย มาขึ้นไปลอยข้างบนได้ดูว่ายิงโดนเปล่า
อยู่ไหนอะ มาแล้วมาแล้ว มันบินรักษาระดับโอ้โอ้โอ้มันมัน มาแล้วจ้า
เฮ้ยหมายุงล่าง สาดแล้วสาดแล้วสาดแล้ว
เอาปืนมางี้ เดี๋ยวเขายิงมันดีกัน
กูอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ต้องเปลืองเลือดเลย
โอ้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 โชว์อยู่ทำงานโอเค ตายยัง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 
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เข็มได้โซ
อ่า
เข็มเข็ม โซสีแดงเหรอ
ไม่มีเลย
ไหน
ไม่มีอะไรเลย
ไหนอะ มีโซสีฟ้ามีของมีเนื้อเน่าโอเค จบคลิปเท่านี้ป่ะเข็ม
อ่าวันนี้
คลิปแรกคลิปแรก อืม
สำหรับผม มาสเตอร์เข็มเกมเมอร์ และ แขกรับเชิญอีกคนครับมา
เลเซอร์กันเกมเมอร์เออ
กันเกมเมอร์ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ